อะไรคือสิ่งที่บ่งชี้ว่าที่นั่นปนเปื้อนไปด้วย rare earth เราพบอะไรครับ
ครับจริงๆแล้วมี2ส่วนด้วยกันนะครับที่เราใช้ในการเรียกว่าระบุว่าตกลงแม่น้ำกกเนี่ยปนเปื้อนมาจาก rare earth เหมืองแร่หายากเหมืองหรือว่า rare earth จริงหรือเปล่านะครับตัวแรกคือเราดูเทียบสารตระกูลกัมมันตภาพรังสีแม้ว่าความเข้มข้นจะต่ำไม่ได้อยู่ในระดับที่อันตรายต่อสุขภาพแต่มันเป็นตัวชี้วัดได้เพราะว่าเป็นที่รู้กันในทางวิทยาศาสตร์ครับว่ามันเกิดคู่กันเมื่อไหร่ก็ตามที่เจอ ทำเหมืองแร่หายากมักจะมาคู่กับตัวธาตุกัมมันตภาพรังสียูเรเนียมทอเรียมมาคู่กันนะครับอันที่2ก็คือเรื่องของตัวแร่ rare earth เองครับตัวพม่าครับก็จะมีการทำเทอร์เบียมกับดิสโพเซียมนะครับเป็นแร่ rare earth 2ตัวหลักนะครับซึ่งพวกนี้ครับโดยธรรมชาติจะไม่ได้พบในแหล่งน้ำทั่วไปความเข้มข้นสูงนะครับเราสามารถเทียบกับตัวต้นน้ำได้นะครับเราเคยเทียบกับต้นน้ำที่พม่าก่อนจะมีเหมือง rare earth และค่ามันต่ำมากแทบจะตรวจไม่พบเลยเช่นเดียวกันกับการตรวจที่ต้นน้ำแม่น้ำลาวแม่น้ำคำของเราเองครับก็ตรวจไม่ค่อยพบค่าต่ำมากทีนี้พอเราตรวจที่ตัวของแม่น้ำกกตั้งแต่ต้นทางแม่อายใกล้พม่าครับค่าจะสูงกว่าท้ายน้ำนะครับโดยเฉพาะตัวต้นน้ำของเราแม่น้ำคำแม่น้ำลาวประมาณ 10-20 เท่าเพราะนั้นมันค่อนข้างชัดเจนและค่าสารเหล่านี้ครับมันลดลงเรื่อยๆนะครับเมื่อออกมาที่ท้ายน้ำจนถึงจุดของปากแม่น้ำกกเพราะนั้นมันยืนยันหลักการทางวิทยาศาสตร์วิศวกรรมสิ่งแวดล้อมครับว่าการปนเปื้อนจะสูงเมื่อใกล้แหล่งกำเนิดและเมื่อห่างไปค่าจะลดลงครับแต่ถ้าเป็นค่าตามธรรมชาติจริงครับมันจะอยู่ค่อนข้างคงที่เพราะว่ามันมักจะเป็นตัวละลายน้ำมาแต่อันเนี้ยมาเป็นลักษณะตะกอนซึ่งมันมีกระบวนการตก สะสมแล้วก็ลอยขึ้นมาใหม่ได้แต่ว่ามันจะ ค่าลดลงเมื่อห่างจากแหล่งกำเนิด2ตัวนี้นะครับเราก็วิเคราะห์ทางสถิติออกมาว่ามีนัยสำคัญทางสถิตินะครับแล้วก็เป็นเทคนิคทางนิติวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมที่ใช้ในการพิสูจน์กันว่าแหล่งกำเนิดน่าจะอยู่ใกล้ไกลยังไงบ้างอันนี้การที่1ยิ่งไปกว่านั้นครับเราเทียบตัวเรียกว่าลายนิ้วมือของสารปนเปื้อนนะครับพอดีว่าในเหมืองที่คชิน rare earth เนี่ยเราเข้าไปเก็บตัวอย่างมา2จุดเราพบนะครับพวกลายนิ้วมือพวกนี้นะครับ พวกธาตุกัมมันตภาพรังสีแล้วก็ตัว rare earth เองและสารปนเปื้อนอื่นๆด้วยที่เราสนใจสารหนูตะกั่วต่างๆเรามีเรียกว่าลายนิ้วมือของมันอยู่เรามาเทียบกับตัวที่ปนเปื้อนในแม่น้ำกกด้วยวิธีทางสถิตินะครับก็บอกว่ามีนัยสำคัญมีความสอดคล้องกันออกมาเป็นตัวเลขประมาณ 60-70% นะครับสำหรับตัว แร่ rare earth นะครับแล้วก็ประมาณ 30-40% สำหรับตัว ว่าน่าจะมาจากเหมืองทองคือเหมืองทองอ่ะจะไม่ได้เจอพวก rare earth กับกัมมันตภาพรังสีสูงแต่มักจะเจอพวกทองแดงแล้วก็เงินสูงเพราะนั้นเราก็ทำการ คำนวณทางสถิติเพื่อบอกว่าถ้ามันไม่ใช่ Rare earth แล้วมันมีลักษณะดังนี้มันน่าจะเป็นเหมืองทองครับผม
แต่ไม่ได้บอกว่า rare earth เนี่ยมาจากเหมือง A B C D ขณะนี้ยังไปไม่ถึงตอนนั้น
ยังไม่สามารถบอกได้ ไม่สามารถบอกได้ครับเพราะว่ามันคล้ายกับน้ำที่ถูกปลดปล่อยมาจากเหมือง rare earth ในพม่าที่เราเก็บตัวอย่างมาแต่ความข้นมันลดลงเยอะมากนะครับเพราะว่ามันเคลื่อนที่มาระยะไกลมีกระบวนการเจือจางกระบวนการที่เรียกว่าธรรมชาติบำบัดของมันก็คือหน่วงให้มันตกลงแล้วมาช้าอย่างเงี้ยครับตัวนี้จริงๆเราพบทั้งแร่ rare earth นะครับ แล้วที่เหลือคือเพื่อนแร่ทั้งหมดครับที่เหลือสารหนูเป็นเพื่อนแร่นะครับเขาไม่ได้ใช้สารหนูในการสกัดนะ สารกัมมันตภาพธาตุกัมมันตภาพรังสีก็เป็นเพื่อนแร่เป็นสิ่งที่เขาไม่ได้ต้องการก็เลยจะทิ้งเป็นปกติครับส่วน rare earth ส่วนใหญ่เขาน่าจะเอาไปแล้วแต่มันเอาไม่สามารถดึงได้ทั้งหมดมันก็เลยเห็นร่องรอยให้เราเห็นครับ
พอจะคำนวณได้ไหมว่าความเข้มข้นเท่านี้น่าจะอยู่ห่างจากแหล่งกำเนิด สักเท่าไหร่
ได้ครับ ได้ครับอันนี้สามารถคำนวณได้ซึ่งจะแม่นมากๆเมื่อเราทำ digital twin ตัวแบบจำลองครับเพราะว่า digital twin มันจะรวม ทุกอย่างของสภาพการไหลของน้ำสภาพการตกสะสมของตะกอนได้ครับคือตอนนี้ที่เราเจอที่ตัวแม่อายนะครับก็จะต่ำกว่าตัวจุด ของเหมืองในพม่าประมาณ10เท่า ก็คือมันมีกระบวนการเจือจางมาแหละนะครับเรามีสมการทางคณิตศาสตร์ในการคำนวณได้ว่าน่าจะห่างเท่าไหร่โดยกระบวนการตามธรรมชาติแต่ digital twin จะแม่นมากๆแล้วก็จะเป็นที่ที่ยอมรับและน่าจะใช้ในกระบวนการขึ้นศาลแม้แต่ระหว่างประเทศก็สามารถใช้ได้ครับ
ต่ำกว่าที่เจอที่ขฉิดประมาณ10เท่าอันนี้คือที่แม่อายนะฮะ
ประมาณ10 เท่า ครับแต่ว่าสัดส่วนของการปนเปื้อนไอออนต่างๆเนี่ยมาทิศทางเดียวกันมันเจือจางมาคู่ๆกัน
นานไหมอาจารย์ที่จะทำแบบจำลอง
ครับผม
digital twin เพื่อที่จะเอาไปสู่การวิเคราะห์หาคำตอบว่า
ประมาณ2เดือนครับตอนนี้เราเริ่มแล้วครับประมาณ2เดือนน่าจะเสร็จไม่น่าเกินครับ
digital twin จะช่วยให้คำตอบอะไรได้อีกบ้างอาจารย์
ช่วยในการออกแบบได้ด้วยครับออกแบบว่าตกลงฝายดักตะกอนแก้มลิงหลายๆอย่างที่คนเสนอมาเนี่ยมันจะช่วยในการบำบัดจริงหรือเปล่าได้กี่เปอร์เซ็นต์และทำให้เกิดผลกระทบหรือเปล่าเพราะว่ามันเป็นการ digital twin ตัวนี้ดูด้านอุทกวิทยาทั้งหมดสมมุติไปสร้างสิ่งหนึ่งขวางสิ่งหนึ่งเพื่อตกตะกอนสิ่งหนึ่งเอ๊ะมันทำให้น้ำเกิดท่วมเกิดกักตรงไหนอะไรยังไงบ้างไหมครับมันช่วยในการประเมินผลกระทบของโครงการที่จะมาลดผลกระทบจากการปนเปื้อนได้ด้วย
ครับ
ครับ
เพราะนั้นการที่ทางภาครัฐเองพูดถึงฝายดักตะกอนต้องรอจาก แบบจำลองของอาจารย์อย่างเดียวไหมครับหรือเขาก็
ผมว่าเขาก็อาจจะทำแบบจำลองเหมือนกัน
แต่นี่ปัญหาคือแบบจำลองของเขาเขาจะได้ปัจจัยตัวแปร
ครับ ครับ
เหมือนกันกับเราไหม แล้วถ้าปัจจัยตัวแปรที่มันไม่เหมือนกันเนี่ยมันจะทำให้แบบจำลองนั้นมันสอดคล้องกันหรือน่าเชื่อถือไหม
อันนี้แน่นอนผมเชื่อว่าตัวโมเดลหลักกับตัวเดียวกันเพราะว่าโปรแกรมอย่าง MyHydro เนี่ยก็เป็นโปรแกรมที่เรียกว่ายอมรับในระดับโลกครับแล้วก็ใช้ในงานออกแบบต่างๆมาคาดการณ์น้ำท่วมครับ ทำการฟื้นฟูหรือแม้แต่ออกแบบเขื่อนต่างๆเป็นปกติอยู่แล้วผมเชื่อว่าโปรแกรมตัวเดียวกันทีนี้ตัว Input สำคัญนะครับมันจะมีหลายอย่างเช่นขนาดของตะกอนขนาดเท่าไหร่ตะกอนปนเปื้อนโลหะหนักมากอยู่ตะกอนขนาดไหนอะไรยังไงนะครับผมว่าตัวนี้เป็นปัจจัยสำคัญส่วนตัวอื่นผมว่าน่าจะคล้ายกันเพราะว่าเป็นข้อมูลพื้นฐานของแหล่งน้ำที่มีอยู่แล้วครับซึ่งแต่ว่าข้อดีก็คือจริงๆเราก็เมื่อวานที่เจอ รัฐมนตรี
ช่วย
ช่วยนะครับก็ผมว่าจะได้ร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆแล้วก็ข้อดีอันนี้คือหน่วยงานต่างๆเหล่านี้ก็เป็นหน่วยงาน รับทุนวิจัยของสกสวอยู่แล้วผมว่าเราสามารถร่วมงานกันได้แล้วก็ทำให้การพยายามออกแบบครั้งนี้ครับมัน เกิดประสิทธิภาพประสิทธิผลก่อนที่จะทำการสาธิตจริงครับครับ
มันจะบ่งบอกถึงจำนวนได้ไหมว่าฝายต้องใช้เท่าไหร่
ได้ครับ
ระยะห่างกันเท่าไหร่ปลายทางต้นทางกลางทางยังไง
ได้ครับอันนั้นคือหลักการออกแบบทางวิศวกรรมเราสามารถใส่ได้ว่าใส่1ตัวประสิทธิภาพเท่าไหร่2ตัวเท่าไหร่3ตัวเท่าไหร่ใส่เรียกว่าทำ optimization นะครับว่าใกล้ไกลเท่าไหนยังไงดีแล้วก็ประเมินความเหมาะสมในทางการขนตะกอนไปด้วยว่าในพื้นที่เหล่านั้นมันขนได้ไหมคือแบบจำลองอ่ะจะอยู่ที่การจำลองการตกและการฟุ้งของตะกอนจำลองน้ำไหลแต่ว่าในการออกแบบการทำงานจริงๆอ่ะมันต้องดูด้วยว่าสถานที่เข้าถึงได้ไหมตะกอนดูดแล้วมีรถมาขนออกหรือเปล่าจะเอาตะกอนไปไว้ที่ไหนอย่างไรนะครับใช้แบบจำลองนี้ออกแบบได้ทั้งหมดเลย
อาจารย์ระหว่างที่เรากำลังทำแบบจำลองซึ่งคาดว่าใช้เวลาประมาณ2 เดือนอะไรคือสิ่งที่ภาครัฐควรจะทำเพราะแน่นอนประชาชนบอกว่า
ครับ
ทำไมไม่ไปคุยกับเขาเจรจาให้เขาหยุดไปเลยเบรกไปเลยระงับไปเลยมันจำเป็น
ผมว่ามันต้องทำทั้งคู่ ครับอันดับแรกคือ ยั่งยืนที่สุดคือหยุดการปลดปล่อย อย่างที่บอกนะครับไม่ได้หยุดเหมืองมันมีเหมืองมากมายที่ทำ rare earth และเหมืองทองที่ปลดปล่อยน้ำออกมาแล้วไม่ได้ทำให้เกิดผลกระทบมันแค่ต้องมีระบบบำบัดที่เป็นมาตรฐานซึ่งมันเป็นเทคนิคอย่างน้อย100 ปีเป็นอย่างน้อยนะครับคือเป็นเทคนิคเก่าที่ทำได้แต่มันมีค่าใช้จ่ายผมว่านี้ภาครัฐต้องเข้าไปคุยคือการเจรจาคงมีหลายระดับผมก็ไม่ได้ผู้เชี่ยวชาญนะแต่สุดท้ายจริงๆเลยถ้าเจรจาแล้วไม่ได้กดดันแล้วไม่ได้สุดท้ายก็ต้องฟ้อง คือการฟ้องระหว่างประเทศจะทำให้เห็นว่ามีค่าใช้จ่ายที่ polluter หรือผู้ทำให้เกิดมลพิษ
ครับ
ต้องจ่ายเพราะว่าถ้ามันไม่มีค่าใช้จ่ายที่ต้องจ่ายเขาก็อาจจะไม่ได้กังวลอะไรแต่ได้เห็นว่าไม่ว่าจะเป็นการศึกษาการเก็บตัวอย่างการสร้างฝายผลกระทบการปนเปื้อนต่างๆมันมีค่าใช้จ่ายมูลค่าก้อนเท่านี้แล้ว
ต้องเป็นผู้จ่าย
นะครับแล้วถ้า มันคือเคสเราไม่ใช่เคสแรกครับที่ใช้นิติวิทยาศาสตร์เก็บแล้วสามารถฟ้องได้ประเทศเราก็ฟ้องกันเยอะแยะปิดไปแล้วหลายเหมืองโรงงานก็ล้มละลายไปแล้วหลายโรงงานมันสามารถทำได้ระหว่างประเทศอาจจะยากหน่อยแต่ว่าทำได้แต่ทีนี้ผมเชื่อว่า ถ้าเจรจาได้ดีแต่ถ้าไม่ได้อย่างน้อยก็ให้เห็นว่าเราเอาจริงนะเขาอาจจะเริ่มอยากที่จะรับความช่วยเหลือในการบำบัดหรืออะไรต่างๆครับเพื่อที่จะทำให้หยุดคงต้องมีกลยุทธ์ครับในการจัดการมาหลายๆทีมก็ได้ครับทีมเจรจาทีมหนึ่งทีมจะฟ้องทีมหนึ่งก็ได้คงเป็นกลยุทธ์ซึ่งคงมีผู้เชี่ยวชาญของภาครัฐในการทำอย่างนั้น
อะไรคือ จิ๊กซอว์ที่ยังขาดอยู่ที่ถ้ามีโอกาสเข้าไปเก็บในฝั่งเมียนมาได้เนี่ยฮะ
ผมว่ามี2ส่วนครับแล้วเป็นสิ่งที่ทีมเราจะทำอยู่แล้วนะครับในส่วนแรกในประเทศคือครั้งนี้เป็นการเก็บเรียกว่าครั้งแรกแล้วก็ทำประเมินมาให้ดูว่าทิศทางเป็นแบบนี้เรายังเก็บเรื่อยๆอีก 2-3 ครั้งนะครับเราข้อมูลมาประเมินว่าเก็บกี่ครั้งก็ลักษณะประมาณนี้มันทำให้หลักฐานทางสถิติเราแม่นขึ้นเพราะว่าจำนวนตัวอย่างเรามากขึ้นอันนี้อันที่1ซึ่งเต็มที่ในประเทศเราคงทำได้ประมาณนี้ทีนี้สิ่งที่จะช่วยจริงๆคือคล้ายๆที่ผมได้น้ำปลดปล่อยจากเหมืองเลยครับจากที่พม่า2เหมือง ถ้าผมได้ เข้าไปเก็บและได้น้ำเหล่านี้มาหรือรัฐบาลได้นะครับเรามาวิเคราะห์เราสามารถทำการวิเคราะห์ทางวิทยาศาสตร์ข้อมูล แทบจะบอกได้เลยว่าหน้าโอกาสจะมาจากเหมืองไหนประมาณกี่เปอร์เซ็นต์อย่างไรต้องจัดการเหมืองไหนอะไรยังไงครับซึ่งมันจะทำให้การเจรจาการหาผู้รับผิดชอบเนี่ย ง่ายขึ้นผมว่าหนักแน่นขึ้นซึ่งเป็นส่วนที่สิ่งที่ควรต้องทำครับ
ในระหว่างนี้พูดคุยกันเรื่องโมเดลเรื่องการทำเซ็นเซอร์ เพื่อที่จะ เฝ้าระวังแล้วก็เป็นเซ็นเซอร์ที่เข้าถึงง่ายมันจะแตกต่างจากสิ่งที่รัฐเฝ้าระวัง7วัน15วันหรือตรวจ3ครั้งในรอบ2เดือนนี่ยังไงบ้าง
ครับ ผมว่าสิ่งที่ภาครัฐทำมาดีนะครับก็คือเก็บเดือนละ2ครั้งดีครับมันจะดูว่า เป้าหมายมันคือเอ๊ะการปนเปื้อนสถานการณ์มันเนี่ย ดีขึ้นแย่ลงอย่างไรบ้างแต่ว่าสำหรับประชาชนที่อยู่ในพื้นที่อะครับเขาไม่มั่นใจครับว่าระหว่าง2สัปดาห์ที่เก็บเนี่ยนะครับ2สัปดาห์เก็บครั้งหนึ่งเนี่ยวันระหว่างนั้นเนี่ยเอ๊ะมันปลอดภัยหรือเปล่าเพราะว่า น้ำมัน ไม่นิ่งนะครับฝนตกมาการฟุ้งของตะกอนเอ๊ะประเทศที่พม่าเองต้นทางปลดปล่อยมากน้อยยังไงอยู่ดีถ้าน้ำขุ่นมาปุ๊บขุ่นเพิ่มเขาก็กังวลเป็นเรื่องปกติมันไม่ได้เก็บทุกวันนะครับทีนี้ในการทำงานของเราคือเราต้องการแต่โอเคละประชาชนมี test kit ตอนนี้แต่มันจะทำให้ประชาชนต้องเป็นภาระในการที่ต้อง test ทุกครั้งและประชาชนอาจจะเครียดอาจจะกังวลมากเซ็นเซอร์ระบบที่สกสวจะทำคือตัวที่เรียกว่าเติมช่องว่างตรงกลาง ฮะเติมช่องว่างว่า อาจจะเริ่มเตือนประชาชนว่าเมื่อไหร่ลองใช้ test kit แต่ว่าถ้าเราไม่ต้องเซ็นเซอร์เราไม่ได้เตือนแบบนั้นก็สบายใจได้นะครับสิ่งที่เราคิดคือการใส่เซ็นเซอร์นะครับซึ่งเซ็นเซอร์นี้สัมพันธ์กับสารหนูอันนี้แค่ในการเก็บตัวอย่างครั้งแรกเนี่ยเราสามารถใช้เซ็นเซอร์เราเนี่ยคาดการเรียกว่าเปลี่ยนจากพารามิเตอร์ที่เราวัดมาเป็นสารหนูถูกต้องได้ประมาณ 70% แต่เรามีข้อมูลเพิ่มมากขึ้นซึ่งตอนนี้เราได้จากจังหวัดเชียงรายมาละพอเราทำตัวการวิเคราะห์ทางสถิติ Machine Learning เนี่ยนะครับได้ แม่นยำขึ้นอาจจะขยับเป็น 80-90% แปลว่าอะไรครับแปลว่าเมื่อเซ็นเซอร์เราเตือนถึงระดับหนึ่งเอาแค่สีเหลืองพอนะครับยังไม่ต้องสีแดงเลยนะเอาแค่สีเหลืองปุ๊บเนี่ยมันคือบอกภาครัฐว่าไม่ต้องรอให้ถึง2สัปดาห์นะวันนี้วัดเลย วัดหนึ่งคือเตือนชาวบ้านว่าขึ้นแล้วแต่ยังไม่ใช่อันตรายนะครับชาวบ้านก็ได้ระวังตัวถ้าใครจะใช้ test kit เวลานี้แหละนะครับลอง test ดูก็ได้1 2คือภาครัฐต้องเก็บตัวอย่างน้ำทันทีผมได้ลองประสานกับทาง มหาวิทยาลัยในพื้นที่เขาสามารถเก็บตัวอย่างน้ำและวิเคราะห์ได้จริงๆกระบวนการมันนะครับทำไม่นานหรอกครับจริงๆ 2-4 ชั่วโมงเสร็จเก็บตัวอย่างปุ๊บย่อยวัดเลยนะผลออกทันทีครับเพียงแต่ว่ามันต้องเป็นโปรโตคอลเป็นขั้นตอนที่คุยกันไว้ในระดับพื้นที่ระดับจังหวัดว่าจะใช้ผลเซ็นเซอร์ในการนี้ผลนี้สามารถขึ้นเป็นระบบข้อมูลนะครับในมือถือให้ประชาชนดูได้สำหรับประชาชนที่เข้าถึงหรือแม้แต่ส่งตามเสียงตามสายในหมู่บ้านได้ว่าตอนนี้ขึ้นสีเหลืองแล้วนะแต่ว่ายังไม่ต้องกังวลเดี๋ยวเราเก็บมาวิเคราะห์แต่ถ้าใครจะใช้ในระหว่างนี้แล้วอยากมั่นใจก็ใช้ test kit ได้แต่มันไม่ต้องมา test ทุกวันนะครับไม่งั้น ผมต้อง test ทุกวันหรือเปล่าในการใช้มันทำให้เกิดความเครียดและจะกลายเป็นพฤติกรรม ที่กังวลมากแล้วก็จะอาจจะเรียกว่าเครียดเกินกว่าปัญหาที่มันเป็นเราใช้เซ็นเซอร์ในการสกรีนในการ protect ชาวบ้านและสร้างความรู้สึกว่า ได้รับการปกป้องนะครับเนาะจากระบบข้อมูลของเรา และระบบข้อมูลนี้ครับเซ็นเซอร์ตัวนี้ยิ่งเอาไป calibrate กับข้อมูลที่จังหวัดเก็บทุก 2 สัปดาห์จะฉลาดมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆเพราะว่ามันจะแม่นยำมากขึ้นเรื่อยๆครับผม
อาจารย์ใช้คำว่าเดี๋ยวมันจะเครียดเกินกว่าปัญหาที่มันเป็นอยู่
ครับ
คนอาจจะสงสัยว่าเวลาเนี้ยตกลงน้ำผิวดินน้ำบ่อตื้นหรือแม้กระทั่งตัวแม่น้ำกกเองที่ก่อนหน้านี้คนไม่กล้าไปสัมผัสเลยช้างไม่กล้าไปลงเลยเวลาเนี้ยอย่างเงี้ยน้ำยังใช้ได้ไหมน้ำบ่อตื้นยังใช้ได้ไหม
ถ้าเอาผมว่าเอาตัวที่ชัดก่อนนะครับน้ำบ่อตื้นยังใช้ได้และมันจะไม่เป็นกรณีที่ว่าถ้าไม่ได้เป็นน้ำท่วมนะครับจะไม่ได้เป็นกรณีที่ว่าวันนี้ใช้ได้พรุ่งนี้ใช้ไม่ได้เพราะว่าเรามีธรรมชาติก็คือดินครับในการกรองตัวตะกอนปนเปื้อนที่มากับแม่น้ำกกเพราะนั้นดินเนี่ยครับ10 เมตร20 เมตรเนี่ยยังกรองตะกอนเหล่านี้ได้อีกระยะเวลาหนึ่งนะครับหลักปีแน่ๆเดี๋ยวผมคำนวณมาให้ว่าจะกรองได้สักกี่ปีถ้าไม่มีการแก้ปัญหานะครับ ดินที่ เอาน้ำกกไปลดนะครับดินอาจจะปนเปื้อนแน่ๆแต่จะค่อยๆปนเปื้อนขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงจุดที่ดินมันรับไม่ไหวแล้วมันถึงจะเริ่มเข้าพืชเพราะดินมันเองก็มีสารในการดูดซับตะกอนพวกนี้นะเพราะนั้นมันก็จะไม่ใช่ปุบปับว่าวันนี้ผ่านพรุ่งนี้ไม่ผ่านนะครับพืชผลผมเชื่อว่ายังกินได้อีกระยะเวลาหลายเดือนหรือหลักปีแต่สิ่งที่น่ากังวลและเป็นพลวัตสูงคือตัวแม่น้ำกกเองเพราะว่ามันคือน้ำไหลและมีการฟุ้งและมาแบบควบคุมไม่ได้ระดับหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นตัวที่เซ็นเซอร์จะมาช่วยนะครับปลายังกินได้เพราะว่าเรามองเรื่องการสะสมโลหะหนักอย่างเดียวแต่เราจะเห็นว่าปลาป่วยนะครับปลาป่วยจากความอ่อนแอลงของมันทีนี้สิ่งที่ซับซ้อนคือการสัมผัส ช้างกับคน อันนี้ครับหลายๆครั้งผลกระทบที่เกิดขึ้นการระคายเคืองอาจจะไม่ได้มาจากโลหะหนักแต่มาจากสารอื่นที่ปนเปื้อนมากับมันนะครับยกตัวอย่างเช่นไอออนต่างๆพวกที่เราเรียกภาษาเราเรียกว่าเกลือนะครับแต่จริงๆมันคือสารพัดไอออนที่ออกมาจากการสกัดเหมืองมันทำให้เกิดอาการคันระคายเคืองได้ใช่ครับอันเนี้ยผมสกสวกำลังประเมินอยู่ทำแบบจำลองประเมินอยู่แล้วก็พยายาม calibrate เรียกว่าปรับเทียบกับสิ่งที่พบเจอจริงๆคือมันมีองค์ความรู้ในการคำนวณนะครับแต่มันต้องเอามาปรับเทียบกับสิ่งที่พบเจอจริงๆเพราะมันจะมาคู่กันคือ1คือคัน2คือเราจะเห็นว่าในช่วงแรกๆการรายงานเนี่ยมีแบคทีเรียมีอะไรเยอะด้วยมันมากับแบบนั้นด้วยมันอาจจะทำงานคู่กันเป็นการประเมินที่ซับซ้อนไปอีก1ขั้นคิดว่าอีกประมาณ1เดือนเราน่าจะพอประเมินแล้วได้การประเมินที่สอดคล้องกับสิ่งที่ปรากฏจริงในช้างในคนที่ลงไปแล้วคัน ครับมันจะซับซ้อนกว่าครับเพราะฉะนั้นในเซ็นเซอร์เราเนี่ยครับพอมันจะเตือนสอดคล้องกันก็คือ เซ็นเซอร์เราสามารถบอกได้ว่าสารหนูน่าจะเป็นเท่าไหร่ตะกั่วน่าจะเป็นเท่าไหร่นะครับแล้วก็บรรดาความคันความอะไรทั้งหลายน่าจะเป็นเท่าไหร่มันน่าจะออกมาเป็นคำเตือนที่ว่า ภาครัฐมาเช็คให้ก่อนถ้าเช็คแล้วมันใช่ต้องประกาศ หยุดใช้น้ำหยุดนานแค่ไหนนะก็ตามที่เซ็นเซอร์มันลงครับส่วนปลาเราก็ calibrate เป็นช่วงๆเพราะนั้นมันควรจะเป็นมาตรการที่ให้ภาครัฐทำอะไรก่อนแล้วค่อยเป็นมาตรการสำหรับประชาชนแล้วก็เป็นระยะสั้นพอสถานการณ์ปัญหาหายก็ recheck ว่าผ่านแล้วก็กลับมาใช้ได้ผมว่ามันก็จะเป็นเรียกว่าไม่ได้กังวลจนเกินสภาพปัญหาที่เกิดขึ้นแต่ทั้งหมดนี้ครับเราจะเห็นว่าถ้าต้องอยู่สภาพแบบนี้ไปตลอดโดยไม่มีการหยุดที่ต้นทางอ่ะ มันก็ไม่เหมาะนะครับก็เป็นภาระประชาชนแหละเพราะนั้นในระหว่างที่เราต้องทำแบบนี้เพื่อให้ประชาชนยังปลอดภัยอยู่เนี่ยยังไงก็ต้องมีการเจรจาเพื่อหยุดที่ต้นทางควบคู่ไปด้วยครับ
ปลาตกลงว่ายังทานได้
ครับณปัจจุบันนะครับณเวลาที่เราเก็บตัวอย่างคือเมื่อ พฤษภาคมปลายเดือนนะครับยังได้อยู่แล้วก็เอาจริงข้อมูลของภาครัฐที่เราได้มาจนถึงล่าสุดเนี่ยปลาก็ยังค่าไม่เกินค่ามาตรฐานนะครับมีแค่ตัวปลอดซึ่งเป็นตัวที่ผมพูดมาตลอดนะครับว่าปลอดเป็นตัวที่ในบรรดาโลหะหนักทั้งหมดนะครับตัวนี้น่ากลัวที่สุดปลอดน่ากลัวที่สุดแน่นอนครับเพราะว่าปลอดเองครับเวลารั่วไหลมาเนี่ยมันรั่วไหลมาในรูปของปลอดอนินทรีย์ซึ่งมีความเป็นพิษต่ำ กว่าปลอดอินทรีย์เมื่อเข้าสู่ตัวปลาแล้วเพราะฉะนั้นความเป็นพิษมันเพิ่มขึ้นเมื่อเข้าสู่ปลาจริงๆสารหนูครับอยู่ภายนอก ปลาเนี่ยน่ากลัวกว่าเข้าไปอยู่ในปลา
อ๋อ
เพราะว่าสารหนูอยู่ภายนอกเป็นสารหนูอนินทรีย์
ครับ
ดันมีพิษมากกว่า
ครับ
พอเข้าไปในปลาปุ๊บกลายเป็นสารหนูอินทรีย์มีพิษน้อยลงโดยเฉพาะอาร์เซโนเบทีนพิษแทบไม่มีเลยครับมนุษย์ดูดซับไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นตัวที่น่ากังวลที่สุดคือปลอดนะครับตอนนี้ปลอดค่าสูงสุดที่เราตรวจพบคือ 0.25 มิลลิกรัมต่อกิโลกรัมนะครับก็ต่ำกว่าค่ามาตรฐานของไทยของ EU ของ WHO คือ 0.5 มิลลิกรัมต่อกิโลกรัมเนี่ยประมาณ 1 เท่าตัว
หนึ่งเท่าตัว
ครับแต่ว่า 0.25 เนี่ยมันใกล้กับค่าที่งานวิจัยหลายๆงานยืนยันว่าถ้ามีปลอดในเนื้อปลานะเกิน 0.3 มิลลิกรัมต่อกิโลกรัมนะแล้ว หญิงตั้งครรภ์บริโภคจะทำให้กระทบต่อเด็กได้นะครับเพราะนั้นมันก็แปลว่าเราแม้ว่าตอนนี้ยังไม่ถึงผลกระทบค่านั้นแต่ว่าต้องระวังละจะรอให้มันไปถึงเลย 0.3 ไปถึง 5 แล้วบอกว่ายังโอเคเนี้ยก็อาจจะเรียกว่านอนใจเกินไปเราจะต้องตั้งค่าเตือนค่าแรกตัวสีเหลืองคือ 0.3 ก่อนซึ่งค่อนข้างใกล้ละเราก็อาจจะต้องวางตัวเฝ้าระวังให้ชัดเจนยิ่งขึ้นและเร่งกระบวนการในการหยุดหรือกระบวนการในการลดการปนเปื้อนตรงนี้ครับซึ่งตัวปลอดเนี่ยครับ มาได้จากหลายสาเหตุนะครับเราได้ทำการเก็บปลอดในแหล่งน้ำ6แหล่งทั่วประเทศค่า baseline เราอยู่ประมาณ 0.04 ประมาณนั้นครับเพราะฉะนั้น ค่าที่ใกล้ๆแหล่งอุตสาหกรรมอยู่ประมาณ 0.15 นะครับประมาณนั้นนะฮะ ใกล้แหล่งอุตสาหกรรมมากๆอาจจะประมาณ 0.3 ที่เราเจอนะครับค่านี้อยู่ประมาณ 0.25 ก็คือถือว่าค่อนข้างสูงนะครับแต่ว่ายังไม่เกินค่ามาตรฐานมันคือค่าเตือนจริงๆนะครับคือค่าเตือนสำหรับปลานะครับแต่ว่าอันนี้คือพูดถึงเนื้อแต่ตัวไส้เนี่ยครับ เกินมาตรฐานหลายตัวนะครับเพราะนั้นในเมนูอะไรก็แล้วแต่ที่ กินทั้งไส้อาจจะต้องระวังนิดนึง
ทำไม
ครับ
ทำไมเราถึงแยกระหว่างกินเนื้อได้แต่กินไส้ไม่ได้ในขณะมันเป็นปลาตัวเดียวกัน
เพราะว่าจริงๆมันโดยหลักวิศวกรรมสิ่งแวดล้อมนะครับมันเข้าสู่ที่แรกเนี่ยครับอาจจะเข้าเป็นอนุภาคอะไรก็แล้วแต่เข้าไปที่ไส้ก่อนเพราะฉะนั้นระบบการย่อยการสะสมของมันนะตรงนั้นนะครับจะมีของพวกนี้อยู่ค่อนข้างเยอะครับเสร็จแล้วมันก็จะค่อยๆกระจายไปสู่เนื้อตามระบบไหลเวียนของมันนะครับเนาะเพราะฉะนั้นสูงสุดที่เราวัดกันนะครับเป็นตัวชี้วัด เบื้องต้นในการดูเรื่องการสะสมนะครับตัวเซนซิทีฟที่สุดก็คือตัวไส้นั่นเองครับเราไปเจอหลายเหมืองครับที่เหมืองทองเลยก็เหมือนกันลักษณะนี้ในเนื้อยังไม่เกินปริมๆในลำไส้เยอะมากลักษณะรูปแบบเดียวกันนะครับซึ่งเมื่อก่อนผมก็จะเชื่อว่าคนไม่กินไส้หรอกแต่จริงๆมันมีหลาย หลายเมนูอาหารเหมือนกันของคนในพื้นที่ที่เขาก็กินไส้กันด้วยเพราะฉะนั้นถ้าจะเตือนในระหว่างนี้ก็คือหลีกเลี่ยงไส้หรือว่าเครื่องในครับแต่ว่าตัวเนื้อยังได้อยู่ครับผม